เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสามนาฬิกาสิบนาทีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันไม่ได้ใช้แก๊สน้ำตาหลังมีอดีตผู้เข้าประกวดนางงามและนางแบบชื่อดังโพสต์บาดเจ็บยินดีหากเข้าให้ข้อมูลขณะออกหมายเรียกเพนกวินรุ้งโตโต้ปมชุมนุมหน้าสถานทูต สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทียุทธพงศ์ปูดจับกุมบ่อนหลงจู๊สมชายเอี่ยวการเมืองแฉพลเอกประยุทธ์กลัวเรื่องถึงตัวจึงสั่งดำเนินการ สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสรุปต่างด้าวสามสัญชาติขึ้นทะเบียนรวม หกแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ คนไม่มีนายจ้าง ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสอง คนยืนยัน สิบหก เมษายนตรวจโควิด สิบเก้า ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่าสุด สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีดีเจมะตูมขอเลื่อนให้ปากคำกับตำรวจกรณีจัดปาร์ตี้วันเกิดให้เหตุผลขอเวลารักษาอาการโควิด สิบเก้า ให้หายขาดและให้ร่างกายแข็งแรงเป็นปกติ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup